สภาพสยามเมื่อ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีก่อนในบันทึก ทูตเยอรมัน คนแรกที่มาไทย ภาพ ปริศนาธรรมที่เขียนเป็นรูปเรือเดินทะเลและผู้โดยสารชาวยุโรปบนฝั่ง สะท้อนให้เห็นถึงการติดต่อกับชาติยุโรปต่างๆในสมัยรัชกาลที่สี่ภาพจิตรกรรมฝาผนังในพระอุโบสถวัดบรมนิวานราชวรวิหารเขตปทุมวันเขียนโดยพระอาจารย์ขรัวอินโคง สภาพสยามเมื่อ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีก่อนในบันทึก ทูตเยอรมัน คนแรกที่มาไทย
ซื้ออะไรมากินปะ
กราฟฟรีดิชซูออยเลนบวกราชทูตเยอรมันคนแรกที่มาเยือน สยาม วันที่ สิบห้า สิงหาคม คศหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเก้า หรือพศ
เดิน เดินด
สองพันสี่ร้อยสองเขาได้รับพระบรมราชโองการแต่งตั้งให้เป็นเอกอัครราชทูตพิเศษ
ิ ไปกับน้อง ต้มมาม่าปะ
เป็นเสนาบดีผู้มีอำนาจเต็มของปรัสเซีย
มาม่าให้กินหน่อย
นำคณะราชทูตเดินทางไปยังราชสำนักของประเทศจีนญี่ปุ่นและสยามเพื่อสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูต
เฮ้ยเดี๋ยว เยอะ ของปูเล็กอ่ะ เออ
และการผูกไมตรีทางการค้าพร้อมทั้งพยายามทำสนธิสัญญาพระราชไมตรีทางการค้าและการเดินเรือกับทั้งสามประเทศ
อะไรกินได้ แต่พ่อไปเอามาตั้งแต่วัดเยอะแยะ ไปเร็วสองอัน ใส่ไข่ด้วย
การเดินทางครั้งนั้นออยเลนบวกเขียนบันทึกส่วนตัวถึงน้องชายที่เบอร์ลิน
ใส่ไข่สองฟองเด้อ
เฉพาะส่วนที่เกี่ยวกับไทยสำนักพิมพ์แห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้จัดพิมพ์ด้วยชื่อว่า
ก็เปิด มองไปไม่เห็นเลย
สยามจดหมายบันทึกจากปีคศหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสอง ของกราฟฟรีดิชซูออยเลนบวก แปลโดยศาสตราจารย์พิเศษด็อกเตอร์
เยอะแยะ
อัมพาโอตระกูล โดยเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบห้า ธันวาคม คศ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเอ็ด
ข้าวแล้วเนี่ย
วันที่เรือของเขามาถึงสยาม
เดี๋ยวเป็นลมนะ
วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ คศ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสอง ที่เดินทางกลับเรื่องราวที่เขาบันทึกนอกจากเรื่องการมาสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตและเจรจาการค้าแล้ว ก็ยังมีเรื่องอื่นๆ เช่นการรับแขกเมืองของสยาม วิถีชีวิตและความเป็นอยู่ สภาพอากาศและอื่นๆของสยามเมื่อ หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่าปีก่อนในสายตาต่างชาติ ภาพ กราฟฟรีดิชซูออยเลนบวก เช่นวันแรกของชีวิตในบางกอก วันอาทิตย์ที่วันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม คศ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเอ็ด ออยเลนบวกบันทึกว่า คืนแรกในบางกอกมีข้อสังเกตที่เขียนไว้ดังนี้เมืองนี้มีพลเมืองระหว่าง สี่แสน และ ห้าแสน คนในจำนวนนี้เป็นคนจีน สองแสน คนตอนนี้กำลังมีงานเฉลิมฉลองกันส่วนสำคัญในการฉลองของคนจีนคือการจุดประทัด
พอแล้ว
ด้วยเหตุนี้จึงได้ยินเสียงประทัดดังอึกทึกตลอดทั้งคืน ตอนตีสี่ยังมืดอยู่เลยมีการยิงปืนใหญ่จากพระราชวังสองครั้งเป็นสัญญาณให้ผู้หญิงลุกขึ้นจากที่นอน เพื่อหุงหาอาหารเตรียมให้พวกผู้ชายกิน การยิงปืนบอกสัญญาณแบบนี้นับว่าสะดวกดี แต่ผลลัพธ์คือมันปลุกพวกอีกาที่อาศัยอยู่ในบางกอกให้ตื่นขึ้นมาด้วย มันพากันบินมารวมกันอยู่แถวครัวของชาวยุโรป แล้วตะเบงเสียงร้องกากาดังไปหมดสลับกันไปก็มีเสียงไก่ขันเสียงหมาเห่าหอนหรือกัดกันเองการแจ้งอยู่เป็นระยะระยะ ในระหว่างนั้นก็มีเสียงกบร้องบ้าง จิ้งจกและที่เรียกว่าตุ๊กแกร้องบ้าง เสียงเหล่านี้นานๆเข้าก็ค่อยๆชินไปเองไม่เช่นนั้นจะไม่มีวันได้หลับได้นอนกันเลยแม้ว่าเมื่อวานอากาศจะร้อนถึง ยี่สิบสอง องศาแต่วันนี้ปรอทบอกตอนพระอาทิตย์ขึ้นว่า สิบเจ็ด องศาทำให้รู้สึกว่าหนาวจัง หรือสภาพบ้านเรือนของขุนนางในราชสำนักไทย ในวันจันทร์ที่วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม คศหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเอ็ด ที่บันทึกว่า เวลา เก้านาฬิกาฉันเดินทางไปเยี่ยมเจ้าชายอ้วน พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงวงศาธิราชสนิท กับพีเชล เลขาธิการกรมการทูต และอุปทูตผู้ช่วยของฉันเรือที่ทางรัฐบาลส่งมาให้ให้ฉันและคณะใช้ มีลักษณะท้องแบนยาวมากมีคนพาย สิบสี่ คนตรงกลางมีบ้านหลังน้อยที่ซึ่งผู้ดีชาวสยามจะนั่งเอกเขนกบ้านของท่านเป็นบ้านสองชั้นมีห้องหักมุมมากมายประดับประดาด้วยเครื่องถมชนิดเลวของจีนและญี่ปุ่นเต็มไปหมด หลังจากได้เดินดูและชื่นชมกันตามธรรมเนียมเสร็จแล้ว ออกมาซึ่งเธอก็คลานออกมาในไม่ช้า จะแจ้งเปิดตู้ทองคำตามคำสั่งท่านในตู้นั้นมีภาชนะต่างๆแสดงงานฝีมือสวยงามตั้งอยู่ท่านผู้หญิงนี้หน้าตาไม่ดีเลยบอกได้ชัดเจนคือปากที่เคี้ยวหมากดำเขรอะทุกแห่งในทุกแห่งในห้องหับต่างๆมีกระโถนโลหะตั้งไว้สำหรับบ้วนน้ำสีแดงจากการเคี้ยวหมากลงไป อย่างไรก็ตามสิ่งที่น่ารักคือพวกหลานหลานหลายคนที่ท่านชี้ให้ดูทั้งเด็กชายเด็กหญิงอายุประมาณ หกถึงเจ็ด ขวบตัวล่อนจ้อนไม่มีเสื้อผ้าปกคลุมจนถึงสะโพก รูปร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงดี จากบ้านเจ้าชายอ้วนเราเดินทางต่อไปพบท่านมหาเสนาบดี ตำแหน่งซึ่งทางนี้เขาเรียกว่ากลาโหมเล่ากันว่ากลาโหมเป็นคนเฉลียวฉลาดและมีอำนาจสูงสุดในหมู่ผู้มีบรรดาศักดิ์ทั้งหลาย ท่านเป็นคนร่ำรวยมากไม่อดออมเลยจับจ่ายใช้สอยหมดบ้านที่ท่านอยู่งดงามมากทีเดียว จากโถงด้านหน้าที่มีเสาคานโปร่งโล่ง นำไปสู่ห้องโถงใหญ่ซึ่งตกแต่งด้วยเครื่องเรือนแบบยุโรปชั้นดีสวยงาม ต่อจากนั้นเป็นห้องขนาดเล็กลงมาหน่อยได้ขนาดไล่กันต่อต่อกันไปและเห็นทะลุถึงกันได้หมดที่ปลายสุดติดกระจกบานใหญ่ไว้ทำให้เกิดภาพซ้อนมองเห็นได้ไม่รู้จบ พื้นปูด้วยพรมงดงามมากที่เพดานห้องแขวนตะเกียงและโคมระย้าตระการตา ทั้งหมดจะเป็นที่ประทับใจชาวยุโรปมากที่เดียว หากตามผนังห้องจะไม่เต็มไปด้วยหิ้งที่ตั้งรูปสิ่งศักดิ์สิทธิ์เล็กๆรวมทั้งเครื่องกระเบื้องจีนดอกไม้ธูปเทียนจิปาถะ การไปเที่ยวชมบ้านเมืองในเวลานั้น ซึ่งแน่นอนว่าแม้คงหนีไม่พ้นวัดสำคัญต่างๆ เช่นวันอังคารที่วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม คศ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเอ็ด
เอาหนามทอด
เวลาตอนตีสามอากาศเย็นสดชื่นดีเสมอจนต้องห่มผ้าห่ม ฉันตื่นแต่เช้าตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งแล้วออกเดินทางพร้อมผู้ติดตามทั้งหลายข้ามไปอีกฝั่งของแม่น้ำ ไปตรงที่ตั้งพระราชวังของพระเจ้าอยู่หัวองค์หนึ่ง ที่ซึ่งมีวัดใหญ่ๆตั้งอยู่ สองถึงสาม วัดเราไปชมวัดก่อนชื่อวัดโพ คำว่าวัดแปลว่า temple โดยทั่วๆไปวัดของที่นี่สร้างเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ามีประตูหน้าต่างเหมือนวัดตามหมู่บ้านของเรา ต่างกันตรงที่บานหน้าต่างบานประตูทาสีทองอร่าม เพดานเตี้ยมีเสาเป็นแนวรับน้ำหนักเพดานทั้งบนเสาและที่เพดานมีรูปวาดประดับประดาเต็ม ในวัดโพมีพระพุทธรูปองค์หนึ่ง ที่ดูตามขนาดและลักษณะที่เห็นแล้ว กล่าวได้ว่าเป็นพระพุทธรูปที่ใหญ่โตสง่างามอลังการมากองค์หนึ่งเท่าที่ฉันเคยเห็นมา อยู่ในท่านอนแขนขวายันพระเศียรที่สวมหมวกทรงยอดแหลม จากถึงปลายหมวกวัดได้ หกสิบ ฟุตความยาวทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบห้า ฟุตใหญ่โตมากทีเดียวเนื้อวัสดุของพุทธรูปเป็นปูนฉาบด้วยทองคำหลายชั้นมาก ออยเลนบวกยังเล่าถึงคนสยามที่เขาได้พบเห็นในบันทึกวันพุธที่วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม คศ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเอ็ด ว่า ทรงผมของชาวสยามมีลักษณะดังนี้คือ เขาจะโกนผมรอบศีรษะออกหมดทิ้งไว้แต่ผมส่วนบนที่ขึ้นหนาแน่นหนึ่งกระจุกเท่านั้น ผู้หญิงก็ไว้ผมแบบนี้เหมือนกัน ต่างกันหน่อยตรงที่ข้างๆหูของพวกเธอจะปล่อยผมห้อยลงมาละแก้มปอยหนึ่ง เราจะเห็นความแตกต่างระหว่างหญิงกับชายตรงนี้เท่านั้นเอง เพราะถ้าดูเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายเขาก็แต่งเหมือนกัน ทุกคนสูบซิก้ากระดาษแล้วก็เอาซิก้าทัดหูไว้เช่นเดียวกับที่พวกเราเวลาเขียนหนังสือเอาปากกาทัดหูไว้เวลาพักการเขียนนั่นแหละ หรือเกิดเพลิงไหม้ที่มีเหตุจากการอยู่ไฟ ในบันทึกวันจันทร์ที่วันที่ หก มกราคม คศ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสอง ว่า เมื่อคืนนี้ตอนตีสองฉันถูกให้ตื่นขึ้นด้วยเสียงปืนใหญ่ยิงสี่นัดฉันลุกขึ้นจัดแจงเปิดหน้าต่างมองดูว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ก็มองไม่เห็นอะไรพอตอนเช้าจึงรู้ว่าได้เกิดไฟไหม้บ้านช่องไม่เสียหายไปกว่า สามสิบ หลังต้นไฟเกิดขึ้นจากบ้านหลังหนึ่งที่มีผู้หญิงเพิ่งคลอดลูก ที่นี่เขามีประเพณีปฏิบัติว่าจะต้องมีการจุดไฟไว้ใต้เตียงของหญิงที่เพิ่งคลอดลูกเป็นเวลาสิบวันหรือนานกว่านั้น ฉันไม่รู้ว่ามันเป็นวิธีเกี่ยวกับการรักษาความสะอาดหรือเกี่ยวกับศาสนา ในกรณีนี้ปรากฏว่าเตียงที่หญิงผู้น่าสงสารนอนหลับอยู่นั้นเกิดไปติดไฟเข้า เลยเกิดไฟลามทำให้ตัวนางและลูกน้อยถูกไฟเผาไหม้ทั้งคู่ ที่สำคัญคือบันทึกการเข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว อย่างเป็นทางการในวันศุกร์ที่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม คศ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเอ็ด ว่า วันนี้เป็นวันที่ฉันได้เข้าเฝ้าถวายพระราชสารตราตั้งแด่พระเจ้าอยู่หัวองค์ที่หนึ่งเวลาสองโมงครึ่งเรือหลวงที่ทำการส่งมาขบวนยาวมีฝีพายใส่แจ็คเก็ตสีแดงก็มาถึง ส่วนแรกเป็นเรือวงดุริยางค์พร้อมด้วยทหารเรือ สี่สิบ คนจากนั้นเป็นขบวนเรือของพวกเรานำหน้าด้วยเรือที่ตรงกลางมีบุษบกยอดแหลมวิจิตรงดงาม ภายในมีพานทองหนังสือสารตราตั้งของฉันวางอยู่บนนั้น ถัดมาจะเรือสำหรับฉัน ส่วนคณะนายทหารผู้ติดตามซุนเดอร์วันไฮและยักษ์มันจะกระจายนั่งในเรือใหญ่ของสยามบ้าง ในเรือทรงยุโรปบ้างและแล้วในที่สุดฉันพีเชลและล่ามประจำตัวก็ได้ลงเรือที่มาคอยรับนั้น ซึ่งตกแต่งอย่างวิจิตรพิสดารทั้งขบวนแห่ดูตื่นตาตื่นใจสวยงามมาก พอเรือแล่นมาได้ประมาณ ยี่สิบ นาทีเราก็มาถึงทางขึ้นบกได้มีการยิงปืนใหญ่เป็นการต้อนรับพระราชสารตราตั้งราชทูตปรัสเซียเสียงดังสนั่น เมื่อขึ้นบกแล้วได้มีการจัดขบวนการดังนี้ ขบวนนำหน้าเป็นวงดนตรีไทยมีคนถือธงทิวแห่แหนจากนั้นเป็นขบวนแห่บุษบกที่มีพระราชสารอยู่ภายใน ล้อมรอบด้วยขบวนแห่ของคนไทยต่อจากนั้นเป็นขบวนของพวกเรา ประกอบด้วยวงดนตรีขบวนทหารเรือ สี่สิบ คนจากนั้นเป็นเสลี่ยงที่ฉันนั่งมีคนหามสี่คนสูงมากนั่งบนเก้าอี้ที่รู้สึกไม่ค่อยมั่นคงเลย มันแกว่งไกวไปมาทำให้รู้สึกกลัวมาก ขบวนต่อจากฉันก็เป็นคณะผู้ติดตามของฉัน บางส่วนได้รับการหามไปบนแคร่โดยนั่งในท่าขี่ม้า บางส่วนก็ขี่ม้าจริงๆ พวกเราทุกคนแต่งตัวเต็มยศทำให้กระบวนทั้งหมดแต่ดูมีสีสันสวยสดงดงามไม่น้อยทีเดียว เมื่อฉันก้าวเข้าไปในท้องพระโรง ฉันยังมองไม่เห็นพระองค์ท่านทันทีเนื่องจากพระองค์ทรงอยู่ในฉลองพระองค์สีทอง ประทับนั่งบนพระราชอาสน์ทองตั้งอยู่ระหว่างเสาสีทองสงบนิ่งประดุจพระพุทธรูปทองคำ ดูละลานตาไปหมดจำพระองค์ไม่ได้ทันทีท่ามกลางความวิจิตรตระการตา พีเชลผู้เป็นคนถือพานพระราชสารตราตั้ง ก็นำพานไปวางบนโต๊ะที่ตั้งอยู่หน้าพระราชบัลลังก์ที่ประทับ บรรดาเจ้าฟ้าพระบรมวงศานุวงศ์และข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ ฉันก้าวไปข้างหน้า สองถึงสาม ก้าวเริ่มอ่านราชสารตราตั้งกราบบังคมทูลเป็นภาษาอังกฤษ พระเจ้าอยู่หัวเสด็จลงบันไดพระราชบัลลังก์ลงมาส่งรับพระราชสารตราตั้งจากมือฉัน พร้อมกันนี้ก็พระราชทานพระราชสารตอบกลับของฝ่ายสยามให้กับฉัน จากนั้นพวกเราก็นั่งลง ฉันมีคณะผู้ติดตามประมาณ สามสิบ คน บนหมอนผ้าไหมที่วางไว้อยู่เบื้องหน้าพระราชบัลลังก์ที่ประทับ แต่ไม่มีใครหยิบซิการ์ที่เตรียมไว้ต้อนรับขึ้นมาสูบ แล้วการสนทนาระหว่างพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกับฉันก็เริ่มขึ้นโดยผ่านล่าม พวกเราได้รับการนำไปยังบริเวณปีกด้านหนึ่งของตัวตึกพระราชวัง ที่นั่นมีดินเนอร์จัดเตรียมไว้ต้อนรับพร้อมแล้ว โดยพระคลังได้นั่งข้างฉันร่วมรับประทานด้วย พระคลังขอให้ฉันดื่มถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ฉันจึงร้องชัยโยขอให้พระมหากษัตริย์สยามจงทรงพระเจริญ ครั้นแล้วก็ได้รับแจ้งว่าทรงมีพระเมตตาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ฉันเข้าเฝ้าในห้องที่ประทับส่วนพระองค์ซึ่งก็เป็นห้องเดียวกันกับที่ฉันได้เฝ้าอย่างไม่เป็นทางการเมื่อวันก่อนนั่นเอง ฉันได้เบิกตัวผู้ติดตามทั้งหมดพระเจ้าอยู่หัวทรงยื่นพระหัตถ์จับมือกับทุกคน แล้วพระราชทานแก้วเหล้าเชอรี่แก่ทุกคนด้วยพระองค์เอง พร้อมกับส่งดื่มถวายพระพรแด่พระเจ้าแผ่นดินปรัสเซีย โดยขอให้พวกเราร้องฮูร่าดื่มถวายด้วย ซึ่งพวกเราก็ทำโดยร้องฮูร่าชัยโยพร้อมๆกันเสียงดังสนั่นก้องห้องสะเทือน ในระหว่างนั้นมีพระราชโอรสองค์น้อยๆและพระราชธิดาล้วนน่ารักต่างวิ่งนำซิการ์มาแจกพวกเราคนละมวนได้ยินเสียงเพลงบรรเลงโดยวง อาโคนาซึ่งได้รับพระบรมราชานุญาตให้ขึ้นมาบรรเลงจนถึงที่เชิงบันไดขึ้นพระตำหนัก สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จออกไป ทางวงได้เล่นเพลงถวาย สองถึงสาม เพลงซึ่งเป็นที่พอพระราชหฤทัยมากแล้วในที่สุดเวลาการเข้าเฝ้าก็สิ้นสุดลง ภาพ พระบรมฉายาลักษณ์รัชกาลที่สี่ฉายร่วมกับพระราชโอรสและพระราชธิดา และการเซ็นหนังสือสนธิสัญญาของสองประเทศ ในวันศุกร์ที่วันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ คศ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสอง ได้มีการเซ็นหนังสือสนธิสัญญาทางพระราชไมตรีและการค้ากันในวันนี้ สถานที่สำหรับพิธีการเซ็นสัญญากำหนดที่วังของสมเด็จเจ้าฟ้ากรมหลวง ด้วยเหตุนี้ตั้งแต่เวลา เก้าโมงเช้าพีเทลกับผู้ช่วยอีกคนจึงต้องสลับเปลี่ยนกันไปอธิบายชี้แจงข้อความในอีกหอลายจุดของสนธิสัญญาที่ในสายตาของฝ่ายสยามสำคัญมากแต่ยังไม่กระจ่างและจะต้องมีการประทับตราลงนาม นอกจากนี้ยังต้องคอยอยู่ร่วมกันเป็นสักขีพยานในการประทับตราของสยามทุกครั้งอีกถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ ครั้ง ตัวฉันเองหลังจากรับประทานอาหารเช้าแล้ว ประมาณเที่ยงได้ออกเดินทางไปวังของสมเด็จเจ้าฟ้ากรมหลวง ที่นั่นฉันได้พบกับคณะผู้สำเร็จราชการในการเจรจาอยู่พร้อมหน้า ฉันได้ใช้ช่างถ่ายภาพถ่ายรูปทั้งรูปหมู่และรูปเดี่ยวในการนี้ฉันได้นำเอาวงดนตรีของเราไปด้วย เพื่อที่จะได้ช่วยทำลายความน่าเบื่อหน่าย ในระหว่างที่มีการเซ็นสัญญาและประทับตราการ ในที่สุดเมื่อถึงเวลาบ่ายสองโมงสี่สิบห้านาทีหนังสือสนธิสัญญาฉบับสุดท้ายระหว่างสยามกับรัสเซียก็ได้มีการพระลงนามและนามเรียบร้อย ภายใต้เสียงปืนใหญ่ยิงสลุต ยี่สิบเอ็ด นัดและเสียงเพลงมาร์ชโฮเฮนอฟอริสแบก โฮอินฟรีดเบอร์เจสมาร์ช เพลงมาร์ชสรรเสริญชัยชนะของพระเจ้าฟรีดริชมหาราชเหนือออสเตรียเมื่อคศหนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า ดังกระหึ่ม เป็นอันว่าภาระหน้าที่ของฉันที่เอเชียตะวันออกก็เสร็จสิ้นสมบูรณ์ ขอบคุณพระผู้เป็นเจ้าที่ส่งช่วยให้งานลุล่วงเป็นผลสำเร็จอย่างดี